เรื่องราวลึกลับที่เกิดขึ้นจากเพียงหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งณจังหวัดลำปาง เมืองที่มีแม่น้ำอันกว้างใหญ่ไหลผ่านอยู่กลางใจเมือง ชีวิตของเธอดำรงไปตามปกติ แต่ปรากฏการณ์อันน่าเหลือเชื่อได้เกิดขึ้น แต่โชคไม่ดี เธอนั้นโดนใส่ร้ายป้ายสี จนทำให้เธอนั้นต้องโทษ เรื่องราวนี้เกี่ยวอะไรกับพญานาค และองค์เทพยังต้องลงมาเกี่ยวข้อง จากเมืองที่เคยสงบกลายเป็นเมืองต้องสาปได้อย่างไร ใครที่สามารถช่วยเหตุการณ์นี้ได้ เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันดูนะครับ กับตำนานเจ้าแม่สุชาดา นานมาแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่ง นางมีชื่อว่าสุชาดา เป็นหญิงชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง ปลูกเรือนอยู่ใกล้วัด อาชีพของนางสุชาดานั้น คือการปลูกแตงโมขาย ในทุกๆเช้า นางสุชาดาจะเข้าสวนดูแลเพื่อรดน้ำใส่ปุ๋ย แตงโมจากสวนของนางสุชาดานั้น มีผลที่โต รสชาติหวานกลมกล่อม น่ารับประทานยิ่ง จึงเป็นที่เลื่องลือถึงความอร่อย เธอมักจะนำแตงโมไปแจกชาวบ้าน และนำอาหารคาวหวานไปถวายพระสงฆ์อย่างสม่ำเสมอ จนเป็นที่ชื่นชมยกย่องของชาวเมือง นางสุชาดานั้นเป็นคนที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก จึงเป็นภาพชินตาของผู้คนที่พบเห็นนางสุชาดาไปทำบุญที่วัดอยู่ทุกๆเช้า เมื่อนานมาแล้วมีพระมหาเถระท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า ปรารถนาที่จะสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาสักองค์หนึ่ง แต่ทว่ายังหาวัสดุที่ดีเยี่ยมมาสร้างพระพุทธรูปองค์นั้นไม่ได้เลย จนกระทั่งมาวันหนึ่ง ความตั้งใจนั้นได้รู้ไปถึงหูพญานาคราชตนหนึ่ง ผู้ซึ่งเฝ้ารักษาแม่น้ำแห่งนั้นอยู่ แม่น้ำนั้นมีชื่อว่าแม่น้ำวัง พญานาคราชตนนั้นได้ลงไปยังวังบาดาลของตน เพื่อหาวัตถุล้ำค่า จึงได้หยิบลูกแก้วมรกตลูกหนึ่งมา และหาวิธีที่จะนำแก้วมรกตลูกนั้นไปถวายให้แด่องค์พระมหาเถระ เพื่อใช้เป็นวัตถุในการสร้างพระพุทธรูป หลังจากครุ่นคิดอยู่นาน พญานาคราชตนนั้นก็ได้วางแผนที่จะนำแก้วมรกตลูกนี้นำไปใส่ไว้ในแตงโมของนางสุชาดา เพราะพญานาคราชทราบดีว่าหากนางสุชาดานั้นพบเจอ จะต้องนำแตงโมลูกนี้ไปถวายให้แด่องค์พระมหาเถระเป็นแน่ จึงได้นำแก้วมรกตไปใส่ไว้ในแตงโมของนางสุชาดา ทำให้แตงโมผลนั้นดูสวยผิดหูผิดตาไปจากลูกอื่นๆ ในเช้าวันรุ่งขึ้น นางสุชาดาเข้าไปในสวนแตงโมเพื่อตัดแตงโมขายตามปกติ ก็ได้เห็นแตงโมลูกหนึ่งใหญ่โตมาก แตงโมลูกนี้ดูโดดเด่นสวยงามตา ด้วยความประหลาดใจ นางจึงรีบนำกลับไปผ่าเพื่อดูด้านใน ก็พบว่าด้านในแตงโมลูกนี้เป็นแก้วมรกตที่ซ่อนอยู่ภายใน และเนื้อแก้วมีสีสันสดใสบริสุทธิ์ยิ่งนัก จากนั้นนางจึงเร่งรีบนำไปถวายที่วัดในทันที โดยมีพระมหาเถระรับไว้ เมื่อพระมหาเถระเห็นสิ่งที่นางสุชาดาอุ้มมาถวายนั้น จึงตกใจเพราะแก้วมรกตนั้นช่างดูสวยงามล้ำค่ามาก พระมหาเถระจึงไม่รอช้ารีบหาเครื่องมือและลงมือแกะสลักในทันที แต่แล้วทำอย่างไรวิธีไหนก็ไม่สำเร็จ จนหมดสิ้นความพยายาม พระมหาเถระหมดเรี่ยวหมดแรงและจำวัดไป ผ่านมาไม่นานก็มีชายชราผู้หนึ่งนุ่งขาวห่มขาว ไม่ทราบว่ามาจากไหน เดินเข้ามาในวัด บอกกับพระมหาเถระว่า ขอรับอาสาแกะสลักลูกแก้วมรกตนี้ พระมหาเถระนั้นได้ยินก็ดีใจ จึงรีบเข้าไปหาเครื่องมือแกะสลัก หลังจากนั้นพระมหาเถระได้นำเครื่องไม้เครื่องมือ มาให้ชายชราผู้นั้น ปรากฏว่าชายชราได้หายตัวไปแล้ว แต่พระมหาเถระได้เห็นแก้วมรกตซึ่งถูกเนรมิตให้กลายเป็นองค์พระแก้วมรกตที่งดงาม พระมหาเถระจึงสันนิษฐานว่าชายชราผู้นั้นคงเป็นพระอินทร์แปลงกายมาเพื่อช่วยเนรมิตให้เป็นองค์พระแก้วมรกตเป็นแน่แท้ องค์พระมหาเถระก็รู้สึกปลาบปลื้มดีใจเป็นอย่างยิ่ง จนเรื่องนี้เล่าลือดังไปไกลทั่วเมืองลำปาง จนเป็นเหตุให้ชื่อของพระมหาเถระและนางสุชาดาได้รับการยกย่องชื่นชมเป็นอย่างมาก มีคนรักย่อมมีคนเกลียด มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ไม่หวังดีได้แต่งเรื่องใส่ร้ายนางสุชาดาและพระมหาเถระ โดยให้ความว่านางสุชาดาประพฤติตัวไม่เหมาะสม ไปมีสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับพระมหาเถระ จึงเป็นที่เลื่องลือในหมู่มาก และรู้เข้าถึงหูท่านเจ้าเมือง ต่อมาผู้ไม่หวังดีกลุ่มนั้นก็ได้เข้าเฝ้าท่านเจ้าเมือง และกล่าวทูลเรื่องเท็จที่แต่งขึ้นมาให้ท่านเจ้าเมืองได้ฟังอีกครั้ง ท่านเจ้าเมืองฟังแล้วจึงโกรธนางสุชาดาเป็นอย่างมาก กลัวว่าจะเกิดอาเพศเหตุร้ายเกิดขึ้นกับบ้านเมือง เป็นเหตุทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย ด้วยความโมโหจึงด่วนตัดสินลงโทษประหารชีวิตพระมหาเถระและนางสุชาดาทันที โดยไม่มีการตรวจสอบหาข้อมูลอันเท็จจริงใดๆเลย แต่มีผู้ยังเลื่อมใสในตัวพระมหาเถระได้นำข่าวไปแจ้งพระมหาเถระทราบ ท่านจึงรีบหนีไปในทันที พร้อมกับนำองค์พระแก้วมรกตไปฝากไว้ที่วัดพระธาตุลำปางหลวง แล้วตัวพระมหาเถระก็หายสาบสูญไป สำหรับนางสุชาดานั้นถูกทหารของเจ้าเมืองจับได้และถูกนำตัวไปเพื่อประหารชีวิตบริเวณท่าริมฝั่งแม่น้ำวังซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดดอนเต้านั่นเอง แต่ก่อนที่จะถึงแดนประหารนั้นนางสุชาดาได้เหลียวกลับไปมองบ้านของตนเองด้วยความอาลัยยิ่ง ซึ่งณปัจจุบันได้สร้างเป็นวัดขึ้นให้ชื่อว่าวัดนางเหลียว ก่อนจะประหารนางนางได้กล่าวอธิษฐานต่อเทวดาฟ้าดินไว้ว่าหากข้าพเจ้ากระทำผิดจริงตามที่ถูกกล่าวโทษไว้เมื่อดาบฟันคอข้าพเจ้าขาดขอให้เลือดไหลลงสู่พื้นดิน แต่หากข้าพเจ้าบริสุทธิ์ไม่ได้ทำตามความผิดที่ถูกกล่าวโทษก็ขอให้เลือดทุกหยดพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่าได้ตกลงมาแม้แต่หยดเดียวขอให้วงตระกูลที่สั่งประหารข้าพเจ้าและเมืองละครแห่งนี้ ไม่มีวันเจริญรุ่งเรืองอีกต่อไป เมื่อเพชฌฆาตลงดาบตัดคอของนางเหตุมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น นั่นคือเลือดของเจ้าแม่สุชาดานั้นได้พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าไม่ตกลงสู่พื้นดินเลย ซึ่งแปลว่าคำอธิษฐานของเจ้าแม่สุชาดานั้นสำเร็จผล ท่ามกลางผู้คนที่รับรู้เรื่องราวจึงทำให้แดนประหารต้องเศร้าหมอง หลังจากนั้นท่านเจ้าเมืองทราบข่าวเรื่องเจ้าแม่สุชาดาและได้สืบหาข้อเท็จจริงจึงได้ตระหนักรู้ว่าตนเองนั้นได้ประหารคนบริสุทธิ์ไป โดยที่ไม่มีการสืบหาข้อเท็จจริงก่อน จึงทำให้ท่านเจ้าเมืองเสียใจเป็นอย่างมาก จนเกิดอาการป่วยถึงกับทรุดหนัก และก็สิ้นพระชนม์ในเวลาต่อมา ต่อมาบ้านเมืองก็เกิดอาเพศมีภัยสงครามข้าวยากหมากแพงทั้งยังมีโรคภัยไข้เจ็บระบาดจนแพร่หลาย ท่านเจ้าเมืองคนต่อมาก็ได้คิดหาวิธีไถ่บาปหรือที่เข้าใจกันว่าเป็นการถอนคำสาปเจ้าแม่สุชาดา จึงได้สร้างวัดในสวนแตงโมของเจ้าแม่สุชาดาให้ชื่อว่าวัดสุชาดาราม ผ่านมารุ่นต่อรุ่นของเชื้อสายท่านเจ้าเมืองที่มีนามสกุลว่าณลำปางก็ได้มีการพยายามทำบุญไถ่บาปให้บรรพบุรุษอยู่เสมอมา จนมาถึงยุคสมัยที่มีตนบุญครูบาเจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโก ท่านก็ได้บำเพ็ญบารมีให้กับเจ้าแม่สุชาดาเพื่อเป็นการไถ่บาปให้กับวงศกุลของท่าน ที่เคยกระทำความผิดกับนางไว้แต่ในอดีต ครูบาเจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโกท่านเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเป็นพระอริยสงฆ์เป็นผู้บำเพ็ญเพียรอย่างหนักแน่น อดข้าวอดน้ำนอนตากแดดตากฝนทรมานร่างกายกำหนดจิตจนบรรลุแจ้งเรื่องสภาวะธรรมครูบาเจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโกท่านก็ได้บำเพ็ญบารมีให้กับเจ้าแม่สุชาดาเรื่อยมา จนณปัจจุบันกล่าวได้ว่าณเมืองลำปางได้หลุดพ้นจากคำสาปของเจ้าแม่สุชาดาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากข้อมูลผิดพลาดหรือขาดตกบกพร่องในส่วนไหน ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื่องจากผมอะเริ่มทำใหม่ ยังต้องศึกษาและพัฒนาอีกเยอะครับ เพื่อที่จะทำผลงานใหม่ๆ มาให้รับชมรับฟังกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ